สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆช่องสิงห์สนามฟุตบอลนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับช่วงข่าวฮอตข่าวร้อนอัปเดตเรื่องราวในวงการลูกหนังประจำวันนะครับ วันนี้ก็ยังโฟกัสไปที่ปีศาจแดงนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อ ริโอ เฟอร์ดินานด์ชี้ให้เวลาอันโตนี่เพิ่มขึ้นเชื่อฟอร์มปังแน่ ก็แน่นอนนะครับหลังจากแหมช่วงหลังอันโตนี่เดอะหมุนนะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะโดยเฉพาะแฟนปีศาจแดงด้วยกันเองนะครับทำให้เชื่อว่าริโอ เฟอร์ดินานด์เนี่ยก็เห็นใจรุ่นน้องนะแล้วก็ออกมาปกป้องว่าต้องได้รับเวลาในการปรับตัวอีกนิดหน่อยนะครับเชื่อว่าน่าจะกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อย่างแน่นอนนะครับโดยอันโตนี่ครับปีกบราซิเลียนนี่ก็ย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียกได้ว่าค่าตัวมากถึง85ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ถึงแม้จะยิงไปแล้ว7ประตูนะแต่ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์บ่อยครั้งแล้วก็ยังไม่สามารถทำแอสซิสต์ให้กับทีมในลีกได้เลยนะครับโดยเดอะหมุนครับก็ก่อนหน้านี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาแล้วนะว่าค่าตัวไม่สมเหตุสมผลเพราะว่าปีกสไตล์เดียวกันเนี่ยอย่างทางด้านลาฟินยาเนี่ย บาร์ซ่าก็ซื้อไปด้วยแค่ราคา55ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับถูกกว่าถึง30ล้านปอนด์ ส่วนกาเบรียลเชซุสเรียกได้ว่านักเตะบราซิลเหมือนกันอาร์เซนอลก็ซื้อมาจากแมนซิตี้แค่45ล้านปอนด์ทำให้ค่าตัว85ล้านปอนด์ของอันโตนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่โดนวิพากษ์วิจารณ์นะครับ โดยริโอเนี่ยบอกว่าใช่ครับเขาเป็นคนที่ยิงประตูได้ดีแล้วก็จริงจังในการซ้อมแต่เชื่อว่าผลงานเนี่ยยังออกมาไม่สุดนะเรียกได้ว่าน่าจะปังได้มากกว่านี้นะครับแล้วก็เราเนี่ยซึ่งน่าจะหมายถึงแฟนปีศาจแดงเนี่ยต้องอดทนให้มากขึ้นนะครับในฐานะแฟนบอลนี่คือสิ่งที่ริโอ เฟอร์ดินานด์กล่าวนะครับนอกจากนั้นเนี่ยริโอยังบอกว่า ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะทำผลงานได้ดีในทันทีเมื่อย้ายมาอยู่กับยูไนเต็ดนะแล้วก็มีนักเตะไม่กี่คนนะครับที่เซ็นสัญญาแล้วก็ปีหนึ่งโละออกไปหมายความว่าก็ต้องให้เวลากันมากกว่า1ซีซั่นนะครับเฟอร์ดินานด์บอกว่าเราเคยมีปาทริก เอฟร่านะครับในช่วง6เดือนแรกกับแมนยูที่เรียกได้ว่าฟอร์มย่ำแย่นะครับเกือบที่จะถูกปล่อยและถูกขายทิ้งแต่ก็หลังจากนั้นถือว่าฟอร์มดีแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นตัวหลักของแมนยูได้นะครับรวมถึงเนมานย่า วิดิชนะเฟอร์ดินานด์ก็บอกว่าช่วงแรกก็ฟอร์มไม่ดีสุดท้ายก็กลับมาเรียกความมั่นใจกับแฟนผีได้นะครับซึ่งทั้งหมดนี้ที่เฟอร์ดินานด์พูดก็ มีเหตุผลนะครับเพราะว่าก็ยกมาในเคสของทั้งวิดิชแล้วก็เอฟล่ามาพูดยกตัวอย่างนะครับซึ่งเฟอร์ดินานด์ก็ทิ้งท้ายว่าทั้งหมดเนี่ยก็ทั้งวิดิชแล้วก็เฟอร์ดินานด์ทางด้านเอฟล่าเนี่ยก็เป็นตำนานของทีมจนได้นะครับหลังจากแฟนๆให้เวลาแล้วก็เค้นฟอร์มนะครับซึ่งเฟอร์ดินานด์หวังว่าอันโตนี่จะเป็นในลักษณะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะแฟนผียังให้เวลาอันโตนี่เดอะหมุนหรือเปล่านะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับหรือว่าคิดว่าแจ้งเกิดไม่ได้ควรโละทิ้งก็ว่ากันไปนะครับ